แล้ว เป็นงานเรา โอ้ โอ้เนี่ยน้ำตก โอ้นี่นะครับคลายร้อนคลายร้อนน้ำตก สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมา พาแม่พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะครับครั้งที่3แล้วในทีมงานของเรา โซ่โซ่โซ่ครับ โอ้พ่อนายของเราพี่สาวแสนสวย
ดูเหงื่อเลย
<laughs> นี่ครับวันหยุด คนก็จะเยอะประมาณนี้ครับ โอ้น้องหมาเรามาเที่ยวด้วย <laughs> มาเล่นน้ำ ครั้งที่3แล้วนะครับที่มาเที่ยว ช่วงนี้น้ำก็พอมีอยู่ครับ ถ้าดีมาตอนหน้าฝนนะครับน้ำจะเยอะเล่นสไลเดอร์ได้ น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬนะครับ นี่ครับมาเลยเช้าก็กลับ
เปียกแล้วมันจะดังอย่าง
โอเคนะครับประมาณนี้จะถ่ายไปขายให้ดู เรื่อยนะครับพี่น้องครับน้ำตกถ้ำพระ
แม่น้ำครับแม่น้ำ
<laughs> วันนี้น้ำจะน้อยหน่อยนะครับพี่น้องไม่เหมือนครั้ง แรกที่มา2 อาทิตย์ที่แล้วมาน้ำเยอะฝนตก วันนี้จะประมาณนี้ครับพี่น้อง
เพื่อนอะไรยังไง
คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ วันหยุด เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาที่นั่งหาก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬนะครับ ครั้งที่3แล้วนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวแม่นั้นตามมา
มาบ่หัน
มา
ไปหาเป้าเขาเนี่ยเด้อ
สู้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 ขึ้นไป
โอ้ยกระเป๋าเนี่ย10 โล
นะครับประมาณนี้บรรยากาศ ช่วงนี้น้ำจะน้อยนิดนึงครับ น้อยเป็นไม่เหมือนครั้งแรกที่มา ฝนตก ช่วงนี้ฝนไม่ตก2-3 วันก็น้ำจะน้อยนิดน้ำจะน้อยไปหน่อย แต่ก็เล่นได้นะครับ
Okay.
ตรงนี้บอกพ่อ
หาร่มปูเสือเลยจ้า นี่ชั้นสองนะขึ้นมาชั้นสอง ชั้นแรกน้ำจะ น้อย แต่ก็เล่นสไลเดอร์ได้นะครับแต่น้ำไม่ค่อยแรง
อันนี้นะน้ำมันเองกูก็ได้ กูพ่อเนี่ย กูพ่อนี่น่าไร
ปูรำรำ โอ้นี่นะครับชั้นสอง ครั้งแรกที่ไม่ได้มา ไม่ได้ขึ้นมานะครับครั้งแรกที่มาไม่ได้ขึ้นมา โอ้สวย นี่นะครับบรรยากาศ น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬนะครับ โอ้ขอมาเล่นอะไรแล้ว เล่นน้ำเล่นสไลเดอร์ โอ้น้องนิวเคลียร์มาอีกแล้วติดใจนะครับติดใจสไลเดอร์ ออนไลน์ของเรา โอเคนะครับประมาณนี้นี่นะครับทีมงานของเรา ครั้งที่3แล้วนะครับพี่น้อง น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬ โอ้วันนี้มาเยอะครับทีมงานของเรามาจากบ้านแพทย์สกลนครนะครับ70 กว่ากิโลครั้งที่3แล้ว
เอาเรื่องของกู
วันหยุดยาวนะครับพาลูกพาหลานพาเด็กมาเล่นน้ำมา น้ำตก มาเล่นสไลเดอร์นะครับ
ขนาดเลย
เวลาประมาณ11
ให้ถ่ายมาได้
อ๋อประมาณ 11:30 นะครับ โอ้ครึมๆเล่นน้ำป่ะ โอ้ น้องกาฟิล
เล่น
มาเล่นน้ำ เนี่ยเพิ่งมาถึงนะครับพี่น้อง 11:30 เตรียมสัมภาระมาพร้อม ที่ขาดไม่ได้คือส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับที่ขาดไม่ได้
นี่
โอ้นี่โบทำเองอ่ะ โอ้เขาเรียกอะไร
นี่ไง
โอ้ ของน้องโบสุนิตานะครับ น่าทานน่าทาน
หนูลืมข้าว
โอ้ นะครับส้มตำ
หมูคุณแม่นี่
ใช้ไลนะครับ อีกครั้
สุดเล่นน้ำสุดเล่นน้ำ
งที่สองของใช้ไล
ยังไม่ได้เล่นน้ำงวดแรกอ่ะ
วันนี้เล่นเลย โอ้ทางนี้แซ่บแล้ว นี่นะครับพี่น้องที่ขาดไม่ได้คือส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับ โอ้ ทำไมไม่นั่งตรงหลุมเงี้ย
เปิดห้องเลยดิ
ไม่กินอ่ะ
เอามาใส่นี่ใส่นี่
นี่นะครับวันหยุดยาวพา หลานๆพาแม่พาพี่พาน้อง มาแคมปิ้งที่น้ำตกถ้ำพระนะครับบึงกาฬ
Okay.
เดี๋ยวนี้กำลังจะกินส้มต
วันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ
ำเอาคันโฮมอยู่บ่โบ ขนมใหญ่เขามีอยู่ไหน
อืม
ไอ้ของหอมมานี่
ล็อกไว้อยู่นะแกล็อกอ่ะ อ๋อน้องเข็มพรของเรา วันนี้ลุยนะครับตากแดดเลย อยู่แต่ห้องแอร์นะครับวันนี้มาตากแดด <laughs> น้องเข็มพรของเรา
เจ้าหยังคุณไปอยู่
จะติดตามด้วยนะครับ
เต่าไปแม่
เฟิร์สไป โอ้เฟิร์สเรา
เปิดเสียงที่เป่าอันเตี้ยให้แม่ใจป่าใจหยัง
นี่นะครับความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวของเรา เดินทางมาจากบ้านพ่อสกลนครนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมก็ในกล้องค่ะสวัสดีก้อนกินข้าวเบ๊ะ
ไม่เป็นไรกินเลยโอ้แม่แกนของเรา
สวัสดีค่ะ
ครับแม่น้องเข็มพรดารา
นั่งทั้งใต้แต
นี่นะครับอยู่แต่ห้องแอร์นะครับวันนี้มาลุยแดด <laughs> วันนี้มาลุยแดดนะครับน้องเข็มพรดารา
ต้องเลี้ยวบนกัน
ฝาก FC ของรถแห่มินิพรดารามิวสิกด้วยนะครับของช่อง YouTube แล้วก็เข็มพรดารา Official นะครับติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ของน้องสาว ติดตามได้ครับ
นี่แหละบ่ทั้งนั้นโอ้ย
เสียงเพลงก็เพราะ จากน้องสาว
ดีบ่มากเนาะ ไม่ใหญ่ยื้อเอาเด้อไม่ใหญ่นี่น้ำมูนี่
แม่แกนของเราก็น่าจะครั้งที่3ที่4แล้วมั้ง
ได้นอน
แม่แผงของเราเหมือนกัน
เพราะว่าข่อยเนี่ยข่อยนั่งบ่ได้
นี่พ่อนายเดินทางมาจาก บ้านโนนหัวช้างนะครับโนนหัวช้างขอนแก่น
ไม่ใหญ่
พาหลานมาเที่ยวน้ำตกนะครับมาเล่นสไลเดอร์ติดใจสไลเดอร์
ทำไมยิ่งก็กินบ่ได้เจ้าก็จำน้ำมันนั่น
โอเคนะครับประมาณนี้บรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนเล่นน้ำให้พี่น้อง FC ได้ชมนะครับ
ไอ้เนื้อจ้า ที่นี่ให้มัน
บรรยากาศมุมสูงของน้ำตกถ้ำพระนะครับบึงกาฬ คนเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ พอเป็นวันหยุดยาวนะครับกำลังเดินทางมาก็มี แนะนำอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะครับน้ำตกถ้ำพระช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬนะครับพี่น้อง แต่แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะครับน้ำจะเยอะจะเล่นสไลเดอร์ได้ ไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำตลอด ช่วงหน้าฝนระวังลื่นอย่างเดียวนะครับเพราะมันเป็นหิน มีตะไคร่น้ำ โอเคนะครับประมาณนี้ สไลเดอร์ ชั้น2นะครับของน้ำตกถ้ำพระ บึงกาฬนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็มีน้ำตกแล้วก็มีลานหิน ที่เดินได้นะครับไม่อันตรายแล้วก็ที่สำคัญคือมี เล่นสไลเดอร์ได้นะครับ นี่นะครับธรรมชาติสร้างมา หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับนอกจากน้ำตกถ้ำพระบึงกาฬนะครับพี่น้อง แนะนำอีกหนึ่งท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับน้ำตกถ้ำพระ ฝาก FC พี่น้องทุกท่านนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวอีกหนึ่ง ที่ท่องเที่ยวนะครับมาแล้วจะ ได้มาอีกคิดว่าจะได้มาอีกนะครับ สวยมาก หาทีมงานเราก่อนครับ โอ้ทีมงานเราอิ่มแล้วกันนี้ก็เล่นน้ำกันแล้วพี่น้อง เนี่ยนะครับพ่อนายของเราเดินทางมาจากบ้านโนนหัวช้างขอนแก่น ติดใจนะครับพาหลานติดใจเล่นสไลเดอร์มาน่าจะ 3-4 ครั้งแล้วนะครับพี่น้อง แม่เล่นน้ำด้วย เล่นน้ำป่ะ
นัด
อะ
ให้กระเป๋าสองอันนี้ไว้ เพื่อผลิตน้ำ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวค่อยลองไปเล่น
เงินได้อยู่ในนี่ โอ้ยเตรียมน้ำ
โอ้ได้กระเป๋าแล้วพี่น้อง
ห้ามบ้างเด้ คนเยอะๆนะบ้าง
กระเป๋าเงินล้าน โบเล่นน้ำได้ป่ะ <laughs> น้องโบสุนิตานะครับ ไปแล้วมากี่ครั้งแล้วโบ โอ้ 3-4 ครั้งแล้ว พ่อนายของเราโอ้โชว์กล้ามนะครับพี่น้อง เนี่ย <laughs> ซิกแพคซิกแพค โชว์ซิกแพคแล้ว
ย่านน้ำมันมาเฮ็ดหยัง
ยายไม่เล่นน้ำป่ะ ยายเล่นน้ำไหมครับ เล่นสไลเดอร์เลย <laughs> นี่นะครับคุณยาย มาเที่ยวเหมือนกันแล้วครับมากับพวกเราเหมือนกัน เล่นน้ำเลยใช้อะไร
แก้กินออกก็เสียกับแก้วออกคนนึงเอาไปนี่ก็ได้
ไปเลย
เขาเตียนบอกเด้
นี่นะครับประมาณนี้พี่น้อง แนะนำอีกหนึ่ง ที่ท่องเที่ยวนะครับน้ำตกบึงกาฬ น้ำตกถ้ำพระนะครับบึงกาฬ ติดตามช่องนัดสั่งถิ่นแดนใต้ด้วยนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ช่องน้องใหม่นะครับช่อง YouTube นัดสั่งถิ่นแดนใต้ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
Okay.
โอเคนะครับ